เจ้าแม่นางพญางู
วาระของท่าน ใกล้จะถึงแล้วสินะ
เอาชีวิตผมไปเถอะ อย่าทำอะไรลูกชายผมเลย
ที่ท่านหนีกรรมเก่ามาได้หลายภพชาติ เพราะวิญญาณของข้าถูกจองจำเอาไว้ในเทวโลก แต่บัดนี้ ข้า เป็นอิสระแล้ว ชีวิตของท่าน อยู่ในมือของข้า
คนเราเกิดมา ก็ต้องตายด้วยกันทุกคน เป็นสัจธรรมของชีวิต ไม่มีใครหนีพ้น ถ้าชีวิตของผม สามารถทำให้เจ้าแม่เลิกอาฆาตพยาบาทได้ ผมพร้อมจะตาย ด้วยมือของเจ้าแม่
ข้าอยากจะรู้นะ ว่าถ้าท่านหมดบุญลงด้วยน้ำมือของข้า ลูกชายของท่าน จะสำนึกได้ไหม
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหรันตุ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ไม่ต้องมาแผ่เมตตาให้ข้า เวรกรรมที่ท่านเคยทำไว้กับข้า จะทำให้ท่าน ทุกข์ทรมานทุรนทุรายเหมือนอยู่ในกองไฟ เช่นเช่นเดียวกับที่ข้าเคยถูกเผาทั้งเป็น
เธอจะยังโอบกอดฉัน อยู่ใช่ไหม เธอจะไม่ทิ้งฉันไป ใช่หรือเปล่า ถ้าหากรักแท้ยังมีช่วยตอบฉันทีถ้าฉันจะความปวดร้าวเธอจะยังเป็นเหมือนเก่า รักจะยังเป็นของเรา ใช่ไหม